โตหลอกผม
ช่วยด้วย
Reload. Down that one.
ก็
ก็ไม่ฮิวอะไรแล้ว
ไอ้เหี้ยมันคนละตีกัน
เอาเอาเข้าเข้า cover ก่อน
ไม่มีปืนแล้วนะผมอะ
ตายไอ้สัตว์
โอ้ย
ล้อมไปเลย มาดิลูกหนีออฟ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไอ้ยี่นี่มาจากไหนเนี่ย กองมันแตกกองมันแตก
พอแตก
พอดีเลยสัตว์
อะไร
มาอีกมีอีกมีอีก
Very good.
ปลอมตัวปลอม
Finish off the whole squad.
นี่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 
โตโตเข้า cover ก่อน
เดี๋ยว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 
Lifeline got your back.
จะเปล่ามึงจำแผดปะ
มีแป๊บนึงปั๊บก่อน
เหี้ยกระสุนไม่มีเลยว่ะ
ตัวปลอม
ก่อแตก
We've got company.
เข้าบ้าน
ลีลา
กระสุนไลท์ป่ะ
ไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวกูขอโต้ไม่มีเชี่ยอะไร
ไม่เหลืออะไรแล้ว
อ่ะจะตายแล้วพี่ยิงดิ ตัวสลิงอ่ะ
สวยอ๊อฟ
ฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน กระสุน
นี่ถึง
จัด
เอาพี่ฮิวให้
Go on now, say hello.
อยู่ฝั่งโน้นฝั่งโน้น
เออถอยเข้ามาถอยเข้ามา
นี่ก็
My shields.
เออเข้ามาเข้ามาก่อนเข้ามาก่อน โต้ต้มเอาไลท์มาให้แพ็ค เอาไลท์แพ็ค
จะแตกแล้วไอ้เหี้ย
สองแพ็คก็ได้
กูเหลือแค่เนี้ย
โอเคโอเคเช้าเหรอ
เอาดิตัวเดียว
จะแตกแล้วอ่ะเข้าเลือดไปแล้วอ่ะ
ก่อแตก
Very good. We finish off the whole squad.
อู้
ทำไมมีแต่คนไม่หวังดีกับเราโอ้ยเฮ้ย
โตโตโตกลับให้กูหน่อย
ขวาพี่ต้อขวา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 
มึงจะมาให้หมดเลยนะมาหนึ่ง
วิ่งออกซ้ายวิ่งออกซ้าย
ออกซ้ายตัวหนึ่งอยู่ขวาตัวหนึ่ง
ไม่งั้นเล่นเล่นบนนี้กูเล่นข้างบนนี้ดีกว่าปะ
มันมันวิ่งขึ้นไปแล้ว
เปิดเลยนะ
ขวาตัวหนึ่งซ้ายตัวหนึ่งพี่
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
Over here. Bomb bots are shooting at me. Shield recharging.
โอ้อีกตีมาอีกโอ้ my god
ถอยไปก่อน
มาเจอกันเลยมาเจอกันแล้ว
ฟิวก่อแตกฟิวก่อแตก
ทีเดียวสวย
เดี๋ยวค่อยแบ่งกันไปไปกลับมาก่อน
นอนนขวาเรา
หลังเนี่ย
คอแตกคอแตกเฮ้ยมันโดดมาสองที่ที่หนึ่งที่ใหม่มา
เอาแม่งเลยพี่ไม่ไหวแล้วเว้ย
เวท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 นี้
มาเยอะ
ลบ
ฝั่งก่อนยัง
หน้าผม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  ไปแล้วว่ะ
ไปไหน
ล่าสุดมันไปมันไปข้างหน้าเราพี่แล้วมันออกขวา เฮ้ยเอาเคนมาข้างล่าง
Trouble, really close.
ก็แตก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 
แตกก็แตก
เอาเซนจะล้ม
หมดแล้วเหรอ
หมดหมดแล้วเหรอ
ยังไม่ตาย
มันจะไป
เร็ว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 รีบรีบข้างหลังก็มา
เจ็บ
หลังเข้าเหรอ
ใช่
โต๊ะโต๊ะโต๊ะนี่กัน
โดนประกบแล้วพี่
ผมแล้วจะตีทางไหนทาง
นี่เหรอ
อันตีใส่ผมหน่อยพี่โต้อันตีใส่ของผมอะได้ไหม ตายแล้วก็ไปไปไปช่วยพี่ชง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 
โอ้ย เดี๋ยวตัวอาสตาร์ตัด
ไปช่วยพี่ชงไปช่วยพี่ชง
มันจะตายอยู่แล้วนะ เอาที่ก่อนแล้วก็ตัดมัน
หลังหลัง
พอแตก พอแตก หกสิบหกหกสิบหก มันน็อกไปสองแล้วพี่เหลือตัวเดียว
안녕하 세요
พอแตก
เข้ากรอบไปหกหกอ่ะเออสวย
감사합 니다
ต้องต้องต้องจุดก่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาฝั่งนี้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 ตีมอยู่นู้นมาฝั่งนี้ก่อน ที่ของ
Yeah, yeah, yeah.
ตีมอยู่ฝั่งนู้น
ไป
ไอ้เคียตีหลังฟิวมันปาระเบิดไปกี่ลูกก็ไม่รู้เมื่อกี้หมดตัว เฮ้ย
ไหน
ขึ้นไปข้างบน
ตายตายเอาอยู่ตาย
เฮ้ยหน้าเลยหน้าเลย
ห้าสองเข้าเกาะ
ปั๊ม
ล้มหนึ่งนะล้มหนึ่ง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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โดนแก๊สอยู่โดนแก๊สกูอยู่ ชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้าย
เอาวันนี้ก่อน
เอาแตก ล่วงแล้ว
สวย
นัดสุดท้ายเลยไอ้เหี้ย
รถมาออฟ
โอ้ยปักตัวไอ้สัตว์
ออฟนั่นน่ะ
ปั๊มกูปั๊ม
ปั๊มไปปั๊มไปปั๊มไปมัน ตัวปลอม ก่อแตก ของใครเนี่ย
ของกูของกู
They're shooting at me.
ไอ้เหี้ยแม่งเห็นได้ไงวะไอ้สัตว์
พี่มันร่างปลอมไอ้นี่ไงพี่
ไม่ลาดนะ
ร่างปลอมมิลาดแล้วมันโดนพิษพี่เรื่อยๆอ่ะมันก็สปอร์ตเรื่อยๆอ่ะ
Recharging my shield.
มันก็มีใช่ไหม
มันมีไอ้นี่ไม่ใช่เหรอ
ก็แตกก็แตก
Recharging my shield.
ต้มมีอันติปะ
คว้างไปแล้วไง
Hold on, I need to heal.
ไม่มีชิวเล็ก ติชิวเซลมั้ง
ก่อแตกหนึ่ง โอ้ย
เออเล่นได้เล่นได้ได้กูเล่นได้ชุบชุบได้ชุบได้ ทำไว้ก่อน
ติ
โอ้ยของมันเหรอ
ถอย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 ของมัน
They underestimate.
เฮ้ยจะล้มจะล้ม
พี่จองมันเข้าไป
ข้างตัว
พอ น้องหมดแล้วนะน้องหมดแล้วนี่ มันน้องหมดทุกตัวแล้วนี่พี่พี่โนพี่ต่อพี่ไปดูได้ไหม
ไอไอไอนั่นน่ะอยู่อยู่ในข้างนอกอ่ะตัวนึงอ่ะ
ไปไปเอาหน้าหน้าไปเอาหน้า
เออสัตว์ มาละมันขึ้นเขามาละ โดนแก๊สกู
หลังมาหลังมา
เฮ้ยขวา
ก็แตก
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยไม่มีมุมแอบเลย
นายไปยิงอย่างนั้นได้เยี่ยงไร
Come on, compadre, get up. Come on, come on, come on. Else is over there.
สามตีได้ไงวะไอ้สัส
ล้ม ต้องมีอันติไล่ป่ะน่ะ
นี่
ลองลอง
We got bad guys over there.
มันล้มอยู่อะ
เอา
อะไร
ไอ้เชี่ยออฟแม่งโผล่หัวมาบังอัน
โอ้โห
The ring isn't very far.
บอกกันก่อนสิ
อ๋อป๊อปใช้กระสุนเขียวป่ะขอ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 แป๊บนึง
แป๊บนึงแป๊บนึง
ระวังระวังระวัง
Gas trap deployed. thirty seconds.
Recharging shields. Look out! Enemy here.
My vision is clear. Placing gas trap. Independent variable โต้มันมีที่ปั๊มมันติอยู่อ่ะมึงดูดไปยัง
ยังยัง
มันดูดเอาไปดิเนี่ย
Ultimate accelerant here.
เราต้องใช้แล้ว
We've got ten seconds. I hate to say it, but looting time's over.
สโมกมันใช่ไหมเนี่ยของศพแล้วมั้ง
Death box over there.
Shields are recharging.
Shooting at me.
Taking fire!
Firing!
เราอยู่กลางวงนี่พี่
Welcome to the shop. I've got just the thing for you.
Placing gas trap. Placing an independent
ลงมาแล้วลงมาแล้วชิดบ้านเราปากกรอชิดบ้านเรา
Fire.
ก็แตกพัดก็แตกพัดก็แตก
Still see everything.
Charging on my shields.
Reloading.
ผ่านล่วงผ่านล่วง
เราปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน ก็แตก
Resting up with the Phoenix.
ก็แตกพี่โต้
โอ้ยหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้าน
ก็ใต้พี่โต้ไอพี่ยอง
แล้วมันปล่อยมัน
โลโลได้
Charging up my shield.
โอ้ไหนวะ
Target spotted.
Reloading.
เอ้ยโอ้ยบีบหัวใจ
โอ้ลุ้นอะไรอะความอยู่ไอ้โต้นี่ทำต้องไปตามพลาดขนาดนั้น
ไอ้เชี่ยเล็งตั้งนานไอ้ออฟโผล่มาแฟบ
อืม
เอาแบบแล้วแบบแวบเดียวด้วยนะ
You are the Apex Champions.
เนี่ยโผล่ว่าปาติดเพื่อนปุ๊บไม่เห็น
ก็ผมสแนปดูว่ามันอยู่ไหน
เหี้ย ไอ้เชี่ยแล้วสแนปตอนกูปล่อยมาดีแล้วหัวโดนหัวดังเป้งเอาอีเวเด้อ